วิดีโอตัด สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะคะ ค่ะแม่บอลรักผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ วันนี้ค่ะ เป็นคลิปพิเศษรอบโยนนะคะ ค่ะคุณยายมีรอบโยนผ้าหน้านางเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ โยนทุนนะคะ บางท่านก็ถามว่าคุณยายโยนคืออะไรคือปล่อยทุนค่ะ ปล่อยต้นทุนโยนออกค่ะ จับโยนออกแบบง่ายๆค่ะ โยนออกไปเลยค่ะหมดทุกพื้นค่ะ จับโยนออกค่ะ ค่ะภาษาลาวคุณยายใช้เสียงภาษา อีสานบ้านเฮานั่นเลยค่ะ ค่ะรอบโยนพิเศษนะคะ เป็นลายร้อยดาวค่ะ ค่ะหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ เป็นรอบโยนพิเศษราคานี้มีที่แม่บอลรักผ้าไหม รอบโยนพิเศษอย่างเดียวนะคะ โยนทุน หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ เป็นรอบโยนทุนนะคะ ค่ะอย่าว่ากันนะคุณยายทุนน้อยค่ะ ต้นทุนต่ำต้องทำแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่โยนออกคุณยายจมทุนอยู่ตรงนี้ไม่มีเงินไปซื้อผ้ามาต่ออีกนะคะ ค่ะต้องเป็นรอบโยนพิเศษ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะร้อยดาวค่ะ ยอดฮิตติดอันดับค่ะ เจิดจรัสอยู่บนท้องฟ้ามาแจ่มจ้าบนผ้าถุงของแม่บวรลักษณ์นะคะ ค่ะร้อยดาวค่ะ เห็นไหมระยิบระยับบนท้องฟ้ามาเจิดจ้าอยู่บนผ้าถุงค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นมากค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ รอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะคุณยายโยนพิเศษแล้วนะคะ ไม่รวมค่าส่งนะคะ ค่ะเบาๆนะคะ เป็นราคาเบาพิเศษแล้วค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ รอบพิเศษนะคะ รอบมิดไนท์ค่ะ รอบพิเศษค่ะ รอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะนี่ก็ผ้าหน้านางสามตะกอหนึ่งพันแปดร้อย บาท มีอยู่ที่แม่บอลรักผ้าไหมหลุดจำนำนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่น่าสนใจมากค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็นรอบโยนพิเศษผ้าสามตะกอหน้านางค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะรอบนี้รอบพิเศษนะคะ ค่ะรอบพิเศษเหมือนหนังเลยค่ะ เหมือนฉายหนังนี่แหละค่ะ รอบพิเศษค่ะ ช้าไม่ทันนะคะ ค่ะช้าไม่ทันค่ะ รอบพิเศษ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ หัวช้างอยู่บนไหนคุณยาย ค่ะเชิงล่างเชิงบนมีลายบายสีนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ผ้าหน้านางสามตะกอเนื้อผ้าแน่นหนามากค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ รอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ รอบพิเศษค่ะ แม่บวรลักผ้าไหม หลุดจำนำค่ะวันนี้นะคะ รอบโยนพิเศษค่ะ รอบโยนพิเศษช้าหมดก่อนนะคะ ผ้าหน้านางนี่ค่ะ ราคานี้มีอยู่แม่บวรลักผ้ารอบโยนพิเศษค่ะ ขาวงาช้างก็สวยนะคะ หนึ่งพัน แปดร้อยบาทค่ะเป็นรอบพิเศษนะคะ อย่าช้านะคะหน้านางค่ะเป็นตัวยันนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวค่ะเสริมทรัพย์เสริมมงคลเสริมบารมีให้กับตัวท่านค่ะ ค่ะเจิดจรัสอยู่ ค่ะคุณยายผิดค่ะว่าจะลายไหมค่ะ ค่ะเป็นเป็นลายสวยนะคะ ค่ะเป็นสีขาวงาช้างค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะรอบพิเศษโยนพิเศษนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะราคานี้ค่ะ มีอยู่แม่บวรลักษณ์ผ้าไหม หลุดจำนำราคาโยนพิเศษนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะลายสวยนะคะ ค่ะ ค่ะอย่าช้านะคะของดีมีน้อยนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนี่ค่ะของดีมีน้อยค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะแถมไปด้วยยันค่ะตัวยันนะคะหน้านางคือตัวยันนะคะ ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะราคาโยนพิเศษค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นหน้านางค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายนี้ก็ลายมาใหม่นะคะ ค่ะเหมือนเลขหกงอนกันค่ะหันหลังใส่กันนะคะ ค่ะเลขหกงอนค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าหน้านางค่ะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวมีหน้านางอยู่ในตัวนะคะเป็นตัวยันนะคะ ค่ะเป็นตัวยันนี่ค่ะหน้านางเป็นยันนะคะ ค่ะเสริมทรัพย์เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวท่านนะคะ ค่ะหน้านางคือตัวยันนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ค่ะต่อกันเลยค่ะคลิปนี้ต่อเลยนะคะผ้าไม่เยอะค่ะ ค่ะ ต่อกันไปด้วยค่ะผ้าสามตะกอเหมือนกันนะคะ ค่ะราคาโยนพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะราคานี้ราคาพิเศษมากๆนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทผ้าสามตะกอค่ะเป็นรอบโยนพิเศษนะคะ ค่ะราคานี้น่าสนใจมากนะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะโยนพิเศษค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะขอเจ้าค่ะ ลายขอเจ้านะคะสวยนะคะ ค่ะรอบโยนพิเศษค่ะ ค่ะนี่ก็ลายสไลด์ก็สวยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ค่ะรอบพิเศษค่ะโยนพิเศษนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ค่ะรอบพิเศษค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอลายสไลด์นะคะ ออกโทนสีบานเย็นสวยค่ะ รอบพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ รอบพิเศษพวกนี้นะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ พวกนี้ค่ะ ไม่ใช่หน้านางนะคะ สามตะกอสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ สไลด์นะคะ มีสองค่ะ สองทางนะคะ สองด้านนะคะ ลายสไลด์ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทจ้า ค่ะ ในลายนี้ก็สวยนะ ค่ะ แทนงานขาวดำได้นะคะ ผืนนี้ค่ะ โดดเด่นมากค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทรอบพิเศษนะคะ ค่ะ รอบโยนพิเศษช้าหมดก่อนนะคะ อย่าช้านะคะ ค่ะ ลูกค้าทุกท่านอย่าช้านะคะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนค่ะ ขอก้นหอยนะคะ สวยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นรอบพิเศษนะคะ สามตะกอค่ะ ช้าหมดก่อนนะคะ ราคานี้น่าสนใจมากค่ะ วัตถุดิบใหม่ก็แพงนะคะ แต่ราคาคุณยายต้องโยนค่ะ คุณยายต้นทุนน้อยนะคะ ค่ะ ต้องทุนค่ะ ต้องสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกมานะคะ ค่ะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเอาผ้ามาตัวใหม่มาเข้ามานะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ผ้าหน้านางสามไอผ้าสามตะกอนะคะ ขออภัยนะคะ คุณยายลิ้นพันกันตั้งแต่หน้านางค่ะ ค่ะ ลายนางงามค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทรอบโยนพิเศษค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายนะคะ ช่วยคุณยายทุกคลิปนะคะ พี่น้องชาวไทยใจดีทุกท่านและ เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณยายทุกท่านนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่วยคุณยายนะคะ ทุกคลิปนะคะ ช่วยคุณยายค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ รอบโยนพิเศษค่ะ ทักคุณยายมานะคะ ถ้ายังไม่ได้ add ไลน์กับคุณยาย add ไลน์เข้ากับคุณยายเลยค่ะ ค่ะ add ไลน์เข้ากับคุณยายนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นรอบโยนพิเศษนะคะ ผ้าสามตะกอค่ะ สีฟ้าครามนะคะ ลายขี้เพชรค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ลายขี้เพชรนี่ก็สวยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณยายมาตลอดที่ติดตามคุณยายนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ